หนึ่ง ไข้ ประดงไฟ คัมภีร์ตักกศิลา ผุดขึ้นมา มีเม็ดแดงยอดดำ จับสถานร้อนสถานหนาว เสื่อมซึม กระหายน้ำมาก สอง ใช้ยาแก้วห้าดวง หรือยาห้าราก ในการกระทุ้งพิษ สาม มีตัวยาคือ รากเท้ายายม่อม รากมะเดื่อชุมพร รากซิงซี่ รากย่านาง รากคนทา สี่ ข้อห้ามในการรักษา ห้ามวางยารสเผ็ด ห้ามวางยารสร้อน ห้ามวางยารสเปรี้ยว ห้ามนวด ห้ามประคบ ห้ามถูกเหล้า ห้ามถูกน้ำมัน ห้ามปล่อยปิง ห้ามกิน ห้ามอาบน้ำร้อน ห้ามรับประทานส้มมีผิว มีควัน ห้ามกะทิน้ำมัน ถ้าวางยากระทุ้งพิษไม่ออกสิ้นเชิง จะกลับเข้าไปในข้อในกระดูกได้ กลายเป็นโรคเรื้อน